สวัสดีนะครับ ผมสุริยะจาก Fusion Design นะครับ ก็ต่อเนื่องจากตัว Start นะครับ ที่เป็นเอาเทคไปวางบนถนนนะครับ ทีนี้เรามาต่อยอดให้มันอีกนิดนึงนะครับไอตอนเทคเมื่อกี้นะครับ เทคตัวก่อนหน้านี้ก็คือเราวิ่งไป ไม่มีจุดมุ่งหมายนะครับ คือวิ่งไปเลยนะครับ ลองมาทำแบบมีจุดมุ่งหมายดูก็คือ วิ่งไปหาอะไรสักอย่างครับ เป็นตึก เป็นโก เป็นอะไรก็ได้ครับ เป็นถ้วยทอง ถ้วยอะไรก็ได้ ลองจินตนาการกันดูนะครับ ก็คือมีให้เหมือนเดิมก็คือมีถนนนะครับ มีถนนแล้วก็มีตึกครับ แล้วก็เทคก็บีทำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลอง เราจะลองทบทวนดูนะครับก็ไฟล์นิ้วครับ ผมเลือกเป็น สองพันคูณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยคูณหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กำหนดขนาดกันเอาเองนะครับ ผมก็เอาตัวถนนมาใส่ครับ ตัวนี้ลากมาวางเลย ขยายกดชิป Alt F ด้วย วางอยู่ตรงกลาง ผมจะลบตรงนี้ออกนะครับ ก็คือใช้ตัว Pen Tool นะครับ Pen Tool ตัวนี้ ว่าดึงแบบนี้นะครับ กระดึงน่าจะเคยใช้กัน อันนี้มันถามว่าตอนเนี้ยไอ้รูปมันเป็น Smart Object อยู่นะครับ คุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะครับ คือให้เราคลิกขวาเลือกเป็น Rasterize to Layer ครับ Rasterize Layer นะครับ หรือลากไปเลยก็ได้ มันจะถาม เราก็ตอบ yes แค่นั้นเอง โอเคแค่นั้นเอง แล้วก็ลากได้เลย เรียบร้อยครับ ต่อไปก็คือเราจะเอาตัวทำอะไรก่อน เดี๋ยวผมขอเปิดไฟล์นี้นะครับทำตัวหนังสือก่อนนะครับทำตัวหนังสือก่อนก็คือ ไปที่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ ใหญ่ๆหน่อยประมาณนี้เลย เป็นสีดำไม่มีเส้นนะครับ วางประมาณนี้นะครับ ย่อขยายตามต้องการนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผมเปลี่ยนเป็น text จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ไม่สำคัญตรงนี้ คลิกขวาครับ เลือกเป็น convert to smart object นะฮะ แล้วก็ Control T นะครับ เราไม่สามารถดึงก่อนเปลี่ยนนะครับ ให้เปลี่ยนแล้วค่อยดึงนะครับ ก็คือกด Control T คลิกขวา Perspective นะครับ ลากมาวางแบบนี้ นี่ก็ให้มันออกมาหน่อย เสร็จแล้วก็ Control T ครับ Command T หรือ Edit Free Transform นะครับ เพื่อที่เราจะดึงมันลงมา แล้วก็คลิกขวาเลือกเป็น Perspective นะครับ ดึง ตรงนี้ดึงได้นะ เห็นไหมนะครับ คือถนนเรามันไม่ได้ตรงอ่ะ เราก็ดึงให้มันโค้งแบบถนนครับ เห็นไหมดูตามเส้นนิดนึงนะ ก็เป็น Perspective จะประมาณนี้ ก็กะกะเอาเองกันแล้วกันนะครับ ว่าต้องการประมาณไหน Ctrl T Command T ของ Mac นะครับ ดึงขึ้นประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกครับ ก็ไปที่ Text นะครับ เลือกเป็นสีขาวนะครับ ก็ เป็น สองศูนย์สองศูนย์ Ctrl T นะครับ กด Shift Alternate ย่อขยาย คลิกที่ตัว layer ข้อความนะครับ กด Ctrl A แล้วก็กดตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางพอดี Ctrl D นะครับ แล้วก็ ขยายได้ตามต้องการนะ ปิดตาตัว layer background ออกไป แล้วก็กด S นะ Ctrl S Command S นะครับ ก็คือ Save เราก็จะได้ข้อความมาใส่ อยากใส่ตัว ลูกศรไหมนะครับ ถ้าอยากใส่ก็ทำเหมือนเดิมก็เป็นสี่เหลี่ยม สีขาว แล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ คลิกที่ตัว polygon แล้วก็เลือกสไลด์เป็นสาม ตรงไซส์เป็นสามนะครับ วาดเป็น ลูกศรขึ้นมาแล้วก็วาง กะกะเอานะ แล้วก็ Ctrl S นะเราก็จะได้ตัว ถนนแล้วก็ตัวข้อความนะครับ ผมกด Ctrl T อีกทีนึงนะครับ ผมจะปรับมันนิดหน่อย ดึง ลงมานิดนึงสูงไปนะครับ คลิกขวา Perspective มันดูตรงนี้มันตูดมันยาวไปใหญ่ไปปรับได้ครับตลอดเวลา ประมาณนี้ ต่อไปคือจะทำตัว texture ของถนนนะครับ ก็ให้กด Ctrl J ที่ตัว background นะครับ Ctrl J แล้วก็ลากไปวางบน text นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น texture นะครับ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่เรานะครับ เปลี่ยนตรง normal เป็น multiply คลิกตรง create new fill นะครับ เลือกเป็น level ครับ กดตรงนี้เพื่อทำแค่ layer เดียว ปรับให้มันมีความสว่างขึ้น ดูว่าเราต้องการ texture แค่ไหนนะครับ อันนี้อาจจะเยอะไป อาจจะเป็นถนนที่มันเก่าแล้วนะครับ ก็ปรับได้ตามต้องการ ถ้าสว่างมาก texture ก็จะหายไปเยอะ ถ้าสว่างน้อย texture ก็จะค่อยๆระดับ ไล่ๆระดับหายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อย ต่อไปก็คือเราจะทำตัว เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้นิดนึงนะ ลบตัวที่มันเป็น texture ตรงนี้ออกก่อนนะครับ สมมุติว่าเรานะครับสมมุตินะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้ ให้ texture มันอยู่แค่ตัวถนนนะครับ ไม่อยากให้มันเป็นโดนรูป ตรงนี้มันโดนรูปด้วยเห็นไหม คือส่วนนี้ก็มืด ส่วนนี้ก็มืด ส่วนนี้ก็มืดนะครับ เราต้องการให้ตัว texture ถนนเนี่ย มีผลกับแค่ตัวนี้ ก็พอนะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัวถนนนะครับ ที่เขียนว่า texture ตรงนี้ กดตัวนี้ครับ add layer mask นะครับ อันนี้ตัวช่วยในการทำงานนะครับ น่าจะสำคัญเลยแหละ ถ้าเกิดใครทำ retouch นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาที่พู่กันครับ ตัวนี้เลือกเป็นขาวดำนะครับ สลับสีดำขึ้นนะครับ ก็คือลบ ตรงนี้ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราลบออก เห็นไหมนะครับ เราต้องการให้มันโชว์แค่ตัว ที่เป็นถนนพอนะครับ มันจะค่อยๆลบแบบนี้นะครับ ถ้าเรามาลบโดนตัวนี้นะครับ มันจะหายไปเห็นไหม วิธีเอากลับมานะครับ ให้สลับสีขาวขึ้นนะครับ มันจะเป็นการดึงข้อมูลกลับมา ดึงข้อมูลที่เราลบเมื่อกี้นะครับ กลับมา สลับสีดำขึ้นก็คือลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกครับ ก็คือมันไปโดนตัวไหนก็ลบออกไปเลยนะครับ เราต้องการให้มันโดนแค่ถนนก็ ประมาณนี้นะฮะ ลองลอง ทำความเข้าใจมันดูนะครับ ถ้าเกิดใครทำ เกี่ยวกับรีทัชน่าจะคุ้นตากัน ไปเรียบร้อยละ ต่อไปครับผมจะเอาเมืองมาใส่นะครับ เมืองก็คือ ด้านหลัง มีให้ก็คือตัวนี้ครับ ลากมาวางเลย แล้วก็ผมจะ จัดตำแหน่งมันหน่อยนะครับ ก็คือผมจะ ให้มันโปร่งนิดนึง แล้วจะรู้เราจะได้รู้ว่า เราจะต้องปรับตำแหน่งตรงไหนนะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ โอเค ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ด้านล่างของตัวถนนนะฮะ เอาไว้ด้านล่างถนน มาที่ถนนครับ ทำเหมือนกับตัว texture นะครับ ก็คือเราจะลบส่วนที่ เป็นท้องฟ้าออก เราจะเหลือแค่ตัวที่เป็นเส้นขอบฟ้าตรงนี้นะครับ คลิกที่ Create New Fill มาที่ตัวเมื่อกี้เราใช้พู่กันใช่ไหมนะครับ มันช้าครับ ให้มาที่ Gradient นะครับ ให้สีดำขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ต้องอยู่ที่ตัวแรกไอ้ตัวที่สองเท่านั้นนะครับ ลากเลย เห็นไหมนะครับ สีดำขึ้นคือเราลบ ถ้าเกิดสลับสีขาวขึ้นมันก็จะดึงกลับมาโอเคนะ อ่าเยอะไป ถ้าเกิดมันแบบนี้นะ มันลบเยอะเกินไปนะครับ ก็ ให้มาที่ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราใช้ตัวนี้มันใช้ดึงไม่เยอะก็มาที่พู่กันได้ครับ ไปที่สีขาวก็คือดึงข้อมูลเดิมกลับมา ทุ่งหญ้าก็จะกลับมาแล้ว มันใช้ร่วมกันได้ครับ พู่กันกับตัว ตัวนี้นะครับ ลองใช้กันดู หัวพู่กันใช้ลอลิงบอยไม้นะครับ ในการ ย่อขยาย จริงๆตัวนี้ก็สวยนะ เหมือนกับว่า สองข้างทางก็เป็น เป็นแม่น้ำไปเลย ก็สลับเป็นลบไปเลยก็ได้ ใครชอบแบบไหนก็ลองดู นี่ก็สวยไปอีกแบบนะครับลองลองดูไม่มีผิดมีถูก ถ้าเกิดตรงนี้มันเวลาลบแล้วมันออกเยอะเกินไปก็ปรับตรงนี้ลงนะนะครับมันจะลบค่อยๆลบแบบนี้ครับมันจะเหมือนกับว่า โพรงหญ้าเนี่ยมันไปเกิดในตัวน้ำด้วยนะครับลองลองดูนะครับลอง ปรับปรับกันดูโอเค ทีนี้นะครับตามตัวอย่างเนี่ย ไอ้ตึกเนี่ย เราจะโฟกัสแค่ตัว ด้านตรงนี้ครับตรงนี้เราไม่โฟกัสก็คือให้มันเป็นเบลอไปเลย มาที่รูปตึกครับ ตึกก็คือตัวนี้นะครับ New York City เวลาเราดึงรูปมาใส่แบบนี้นะครับภาพมันจะเป็น Smart Object อยู่แล้วนะครับไม่ต้องมาคลิกขวาเปลี่ยนเป็น Smart Object แล้วนะครับมันเป็น Smart Object แล้วนะครับสังเกตจากตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ นะครับ ให้เราคลิกที่ตัว รูปตึกนะครับนิวยอร์กตรงนี้แล้วไปที่ Filter ครับ Blur ครับ Gaussian Blur ครับ ปรับเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจตัวตรงกลางนะครับสนใจแค่ว่า ซ้ายขวา ซ้ายขวาเนี่ยมันเบลอได้ตามต้องการหรือเปล่านะครับปรับเลย ผมต้องการประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะดึงข้อมูลกลับมาเหมือนที่ผมบอกก็คือ เอ่อเราจะให้ส่วนที่มันเป็นตึก ตรงนี้ชัดกลับมานะครับ ให้มาที่ตรงคำว่า Smart Filter ครับมันจะมีสีขาวอยู่คลิกเข้าไปที่สีขาวทีนึงนะครับแล้วก็มาที่พู่กัน แล้วก็ผมจะปรับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือผมจะดึงข้อมูลกลับมา แบบค่อยๆดึงนะครับถ้าเราใส่เป็นร้อยเนี่ย เวลาไปดึงข้อมูลกลับมามันจะชัดครับเราจะค่อยๆไล่สเต็ปการดึงกลับมานะครับเห็นไหม เราอยากให้ตรงไหนชัดก็ไประบายเลยครับ ถ้าเกิดอ่ามันเกินมาแล้วก็สลับสีขาวขึ้นครับก็ดึงข้อมูลกลับมา เปอร์เซ็นต์ของ opacity ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงเนี้ย ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราไม่ลบวัตถุ ให้เราใส่เป็นถ้าเกิดเราไม่ต้องการลบให้หมดนะให้ใส่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการลบวัตถุก็คือลบออกไปเลยเนี่ยก็ให้ใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ประมาณ วิธีการทำงานแล้วกันนะนะครับอันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปก็คือทำให้มันมีดวงอาทิตย์คล้ายๆกับตัวก่อนหน้านี้นะครับให้เราคลิกที่ layer บนสุดครับ layer ไหนก็ช่างครับคลิกเข้าไปก่อนแล้วก็ new layer ขึ้นมา เทสีดำเข้าไป alternate delete ของ Mac ก็คือน่าจะเป็น option นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นสีดำนะ ดำสนิทนะครับถ้าดำแค่นี้ไม่ได้นะครับต้องดำไปเลย แล้วก็ไปที่ filter ครับ render lens flare ตำแหน่งดวงอาทิตย์นะครับ ปรับเลย ประมาณกะกะเอาครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนดวงอาทิตย์ดีกว่า render lens flare เปลี่ยนเป็นดวงนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นดวงนี้ โอเค ก็ปรับตรงนี้เป็น Screen นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ปรับเปอร์เซ็นต์ opacity ลงได้นะครับ ขยับได้ครับ ขยับตำแหน่งได้ ขยับได้ เวลาขยับนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันขาดนะขาด ขยายก็ได้นะครับ มันไม่แตกนะ เพราะว่ามันเป็นฟิลเตอร์ของ Photoshop ย่อขยายได้ครับ ต่อไปก็คือเป็นการปรับโทนภาพครับ อันนี้คือเราได้แล้วนะ ตามตัวอย่างคือเราได้ทุกอย่างแล้วนะครับ เราได้ตัว text เราได้ texture เราได้อะไรแล้ว ต่อไปคือการปรับโดยภาพรวมอารมณ์ของภาพนะครับ ก็มาที่ layer บนสุด คลิกที่ Create New Fill นะครับ แล้วก็เลือกเป็น เมื่อตัวที่แล้วเราใช้ Photo Filter ครับ ลองใช้ตัวอื่นได้นะครับ ช่องที่สามนะครับ ช่องที่หนึ่งจะเป็นสี ช่องที่สองจะเป็นความสว่างมืด ช่องที่สามจะเป็นในเรื่องของสีทั้งหมดนะครับ ช่องที่สี่จะเป็นอ่าจะเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ ลองคลิกดูได้ เมื่อกี้เราใช้ Photo Filter ครับ เราจะเปลี่ยนเป็น Channel Mixer ดูนะครับ ปรับเลยนะ อันนี้จะเป็น manual นะครับ ปรับเอง ชอบ fill ไหนโทนไหนก็ปรับได้เลยครับ ไม่มีผิดไม่ถูก น่าจะโทนนี้นะนี่สวยดี โอเคครับ เราได้โทนอะไรทุกอย่างเอ่อทุกอย่างแล้วเนี่ย ต่อไปคือการปรับนะครับ ให้ดูว่าเออข้างขอบมันมืด ตรงตรงนี้มันสว่างนะครับ ก็คือปรับความมืดสว่างนะครับ คลิกที่ layer บนสุดครับ เลือกที่ Create New Fill เลือกที่ Gradient นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นสีดำขึ้นข้างบนนะครับ เลือก Gradient เลือกเป็น Radial นะครับ เลือกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ แล้วก็เลือกตรง Reverse ก็คือให้สีดำอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ปรับตรงสเกลคือให้มันออกไปเยอะนิดนึงแบบนี้นะครับเห็นไหมโอเค ถ้ามันเข้มไปก็ปรับ opacity ลงได้นะครับทุกอย่างโอเคแล้ว ผมต้องการให้ลบตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันต้องสว่างนิดนึง ก็มาที่สีขาวครับ แล้วก็มาที่พู่กัน เวลาลบนะครับ ไม่ต้องลบเยอะประมาณ สามสิบสี่สิบ ค่อยๆเกลี่ยความสวยงามเลยนะครับเกลี่ยไป filter blur นะครับ ตึกเราสามารถเบลอได้อีกนะครับ เห็นตรงฟิล Gaussian blur ไหมครับ ตรงนี้เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย ตอนนี้มันเบลออยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับ ผมว่ามันเบลอเยอะไป ผมก็ลดมันลงก็เป็นสี่มันก็จะเบลอน้อยลงนะครับ ข้อดีของ Smart Object นะครับ เราสามารถกลับมาแก้ไขมันได้ ตลอดเวลาครับ ประมาณนี้นะครับ สวยแล้วนะครับใครอยากปรับอะไรก็ปรับได้ตลอดนะครับ อยากใช้ photo filter ก็ได้ครับ ใช้ร่วมกันกี่อันกี่อันกี่ร้อยอันก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย อันเดียวไม่พอใส่ไปสี่ห้าอันก็ตามสะดวกตามสบายนะครับ ไม่ว่ากันเอาที่ความสวยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับก็คือเรา พิมพ์ ข้อความนะครับ เราสามารถแก้ไขข้อความได้ตลอดเวลา แค่เรามาดับเบิลคลิกตรงที่คำว่าเป็น text ตรงนี้ นะผมพิมพ์เป็น G O L D go ก็คือกดเซฟไปนะมันก็จะเปลี่ยนนะครับ เราไม่ต้องมานั่งดึง คำว่า go คำว่าตรงนี้ตลอดเวลา เราแค่ทำแค่ครั้งเดียวนะ ไม่เอา ไม่เอาตัวลูกศรก็แค่ปิดตามันไปนะ ตาแล้วก็ เซฟไป ตัวลูกศรก็จะหายไปนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ลองไปต่อยอดกันดูนะครับ สำหรับติวเตอร์นี้ก็